ก็คือ เกม AEIOU นั่นเองค่ะ กฎก็คือทุกท่านสามารถเดินหน้าขึ้นมาได้เมื่อเด็กน้อยหันหลัง และร้อง AEIOU ถ้าเด็กน้อยเห็นว่าใครขยับตัว คนนั้นต้องถูกกำจัด
AEIOU หมายเลข001ถูกกำจัด AEIOU AEIOU
ไม่ต้องร้องเองพี่ตี I O U A E I O U A I U A I U
ช้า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  AEIOU
ไม่ต้องร้องเอง A E I O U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  A O U A
เข้ากล้อง
E I O
พี่เข้ากล้องออก เลย
A E I O U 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 A
And his name is John C.
เกมที่ 2 ก็คือ เกมแกะน้ำตาลค่ะ รูปทรงที่ทุกท่านเลือกคือรูปทรงที่ท่านต้องแกะออกมา
ไม่ต้องเว้ย
เสียมยืน
อร่อย
อะไรวะ
ใครทำมาโคตรแสบเลย สวยใส
ใครมาหลบรถก่อนไหม
ไม่ต้องหลบ ให้มันชนตาย
ฮะ
จะหลบ
หลบ รอดรอดรอด
หลบรถหลบรถไม่ต้องลบนู่นน่ะลบไปยัง ลบรถไม่ต้องลบไม่ต้องลบ ลบรถ
ตึงตึงตึง
เฮ้ย
ตึงตึงตึง ไอ้ตองบอก ชิวๆจัด ตอนนั้นบอกว่า
กูเหลี่ยมเนี่ย ลิ้นมันจะพังแล้วเนี่ย ยังเลย กี่พัง
อืม
ไม่อยู่เถอะ
ยัง
พี่ตีผมรอดแล้ว
ยังยัง ยังเหลือขอบขอบ
โอ้ขอบอีกเหรอ
เลียเลียให้มันมนมน
เรื่องอะไรวะ
มีแต่คนผ่านวะ
อร่อย เอ๊ะบอกด่าว่า แม่เราไหม ไปได้อยู่ดอกแต่ไปกับ
ใครเสร็จแล้วใครเสร็จแล้วลุกขึ้นนะ
ใช่ไหม
ตามอีกกี่หมา
ไหน
อร่อยว่ะ
ตด
ขอบขอบ
ส่วนเอ็งได้รูปไอ้นี่เหรอ
ได้แล้วใช่ไหม
ได้ตอมหญิงชนะไปเลย ผ่าน001ผ่านเข้ารอบ
เขียนมีไว้เพื่ออะไร
ฮะผ่านแล้วนี่ผ่านแล้วเนี่ย
4 5
นายตั้งผ่านเหรอ
ไหนไหนไหน
ไม่ผ่านจบ
จริงเหรอ ไม่ผ่านเหรอ เออ ไม่ผ่าน218ถูกกำจัด